จ๊ะเอ ตัวเองมาอีกแล้วครับผม สุภาพบุรุษในชุดดำแล้วก็ใส่แว่นดำดำทั้งชุด มาพร้อมกับสูทเท่ๆก็ต้องติดกระดุมสักเม็ดหนึ่ง เพื่อดูลีลาเก๋ไก๋เขาคือ สวัสดีครับ ผมอาจารย์แดงกีต้าร์เจ้าเก่านะครับ ใบไม้ร่วงอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับก็มีข่าวที่จะบอกกันนะครับผม ผมมากับ นะครับ ผมมากับสอเสือห้าสามห้าเก้า นี่คือ ปอร์เช่สีดำคันใหม่ป้ายแดง อีกแล้วครับท่านที่เป็นผล มาจากคุณนายผม แกชอบนั่งทางในแล้วก็จัดสรรมาให้ผมอาจารย์ในกีตาร์ขอที่ผมสักนิดหนึ่งตัวเองอย่าหมั่นไส้เขาเลยเขาแก่แล้วอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะครับผม อย่าหมั่นไส้เขาตัวเอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์คันขาวก็ดีคันสีเงินก็ดีฟอร์จูเนอร์ นะฮะ บี เอ็ม โวโวหรือไม่กระทั่งไอ้เจ้าคันนี้ เป็นผลจากน้ำพักน้ำแรงของการเป็นคนเล่นกีตาร์ทำมาหากิน ผมไม่ใช่เทพเทวา อาจารย์แดงเป็นคนเล่นกีตาร์ทำมาหากินไม่ใช่เทพเทวาเทวดานางฟ้าแต่ก่อนอื่นผู้กำกับเขาบอกอาจารย์กางเกงจะหลุดเพราะผอมมากกินแต่ข้าวไข่เจียว วันนี้ผมมากับรถคู่ชีพคันใหม่รถปอร์เช่สีดำนะครับผม P O R C S E คนเยอรมันเขาออกเสียงสั้นๆว่าประมาณนี้ โคช ไม่รู้ฟังยากเอา ปอร์เช่ไปเลยกันแล้วกัน ประมาณนั้น อย่างนั้นนะครับผม ดังนั้นวันนี้ก็มาเพื่อพูดคุยเรื่องการเล่นกีตาร์คือจะมาสอนนะครับ คนกีตาร์มือใหม่หัดโซโล่แบบ Sweep Picking วี เอส รถปอร์เช่สีดำ คู่ชีพคันใหม่ของผมนะครับผม ก็เห็นไหมครับหัวมันนี่ดูดูเผินๆอาจจะเหมือนกับอะไรปลาสวายตัวใหญ่หรือปลาดุกตัวดำๆไม่ใช่ที่รักจ๋านี่เปรียบเทียบให้ฟังเล่นๆหัวมันโตกว้างมากรถคันนี้สำหรับลุยหลังคาเปิดเคลื่อนที่ได้ เป็น เอส ห้าร้อย อี คันขาวก็จ้าบแล้วคันนี้ก็จ้าบก็ไม่เบานะครับเอาตามมาตรงนี้นะครับผม เดินตามมา ตัวเอง เท่เท่ แดดร่มลมตก นะครับวันนี้นะครับก็คือวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สี่นะฮะวันนี้คือวัน เอ่อเมื่อวันพฤหัสวันศุกร์วันที่สองเอ่อศุกร์สอง เสาร์สาเอ่อวันศุกร์วันที่สอง นะครับวันนี้วันที่พฤหัสวันที่สอง สองพฤหัสสามศุกร์ วันนี้คือวันเสาร์ที่สี่มีนาคมปีสองห้าหกศูนย์ อาจจะพูดวันเดือนปีผิดไปบ้างกราบขอโทษด้วยผมชอบพูดวันเดือนปีเพื่อบันทึกคลิปของผม ท่านผู้ชมครับวันนี้คือวันเสาร์ที่สี่นะครับวันเสาร์ที่สี่มีนาคมปีสองห้าหกศูนย์ ผมใส่สูทชุดดำเท่มาก ปลดกระดุม เป็นไงตัวเอง เท่ไหม วันนี้จะพูดเรื่อง คนกีตาร์มือใหม่หัดโซโล่แบบ Sweep Picking วี เอส รถยี่ห้อนี้ครับ Macan ปอร์เช่ คนไทยเขาเรียกว่าปอร์เช่สี สีดำ มาดูกันว่ามันมีอะไรตรงนี้เดี๋ยวต้องไปดูกันหน่อยเท่ๆให้กล้องเขาตามเข้ามาดู นะครับ เท่มาก นี่คือ ขวัญใจคู่ คู่มือของผมเขาเรียกว่า ESP Screaming Skull นะครับผมเท่มากตัวนี้เดี๋ยวก็จะ คว้าออกมา หยิบออกมาจากกล่องมาดูกันหน่อยตัวเองที่รักจ๋าว่า ไปก่อนเพื่อ เพื่อความปลอดภัย อยากเท่ เป็นไงชุดดำ ยืนกับ <laughs> รถปอใส่ชุดดำใส่สูทดำ ยืนกับรถปอร์เช่สีดำดำ <laughs> แม่เข็นแม่เข็นแม่เข็น เขาเขียนว่าอย่างนั้น คนไทยเรียกว่ารถปอร์เช่ นะดำแดงเข้ากันมากกับกีตาร์ที่ตัวเองที่รักจ๋า เดินมาคุยกันหน่อยขึ้นบนถนนแล้วก็ทำยังไงหมุนตัว พลิ้วไหว <laughs> พลิ้วไหว เป็นไง อยากได้สักตัวไหมตัวเองที่รักจ๋า เชื่อกันว่ากีตาร์รุ่นที่ผมถือนี้ ESP Screaming Skull นั้น มีไม่กี่ตัวบนโลกใบนี้ ราคามันจึงเป็นที่กล่าวขวัญกันว่า ระยิบระยับ ต้องใช้วิธีขอพรขอบารมีจากบนต้นไม้กล้องขึ้นไปดูนิดหนึ่ง ต้นไม้บ้านผมในกรุงเทพ ตรงนี้ใกล้กับสนามเรือบิน คุณนายผมมันชอบนั่งทางในมันจึงเห็นเลขบ่อยเลย ซื้อเบนซ์ซื้อปอร์เช่ซื้อ บี เอ็ม ซื้อวอลโว่ฟอร์จูเนอร์เล็กซัสให้ผมขับ นะครับก็ไม่รู้ว่ายกประโยชน์ให้คุณนายเป็นคนซื้อไปผมมีหน้าที่เล่นกีตาร์ สอนคนเพื่อทำมาหากินเข้าใจไหมครับนี่คือเป็นไง ESP Screaming Skull เท่ไหม อยากกินท่านี้อ่ะเท่อ่ะ คุณชอบไหมกีตาร์ตัวนี้ ชอบอยู่แล้วไปฝึกเล่นกีตาร์ให้เป็นเรื่องเป็นราวจะได้ทำมาหากินได้อย่าคิดเป็นเทพเทวาเทวดานางฟ้านะท่านผู้เจริญ ผมว่าไม่น่าจะมีแต่หากใครอยากเป็นเทพเทวาเทวดานางฟ้าอาจารย์แดงก็ไม่ห้ามกันแต่ผมก็ยังเป็น คนแก่ๆอายุหกสิบเจ็ดปีเดินดินกินข้าวแกง รับจ้างสอนกีตาร์สอนแต่งเพลงสอนทำเพลง พูดพร่ำไปหน่อยนึงเพราะว่าวันนี้อยากโชว์กีตาร์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจากนี้ไป นะครับ ผมก็จะไปให้คำแนะนำนะครับ เรื่องการโซโล่กีตาร์แบบ sweep picking เพื่อคนเล่นกีตาร์ที่เรียกกันว่าจ๊ะเอ๋บังแดดนิดนึง คนมือใหม่ ครับวันนี้จะสอน นะคนกีตาร์มือใหม่หัดโซโล่แบบ หัดโซโล่แบบ sweep picking วี เอส รถปอร์เช่สีดำมาใหม่ อย่ามันไส้และอย่าโกรธเกลียดอะไรผมเลยนี่คือลีลาของผม ผมเหนื่อยมาทั้งชีวิตทำมาหากิน กับการเป็นอาจารย์สอนดนตรีผมจึงไม่ใช่ เทพเทวาเทวดานางฟ้า อาจารย์แดงไม่ใช่เทพไม่ใช่เทวาเทวดานางฟ้าทำมาหากิน จึงพอมีเงินนิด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 หน่อยหน่อยแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรอายุมันเยอะแล้วหกสิบเจ็ดปีอีกสามปีเจ็ดสิบแล้วก็เลยแก่กะโหลกกะลาคนแก่กะโหลกกะลาไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรดีคุณนายเลยบอก คุณท่านเขาเรียกผมคุณท่านโอ้โหเรียกแค่อย่างไรนวนิยายละคร ซื้อรถดีกว่า <laughs> อย่างอื่นอะไรๆมันก็มีเยอะแล้วเอาละครับก็พูดพร่ำกันเจาะแจ๊กันมาเยอะก็ขอยืนตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า เอ่อผู้กำกับก็บอกว่าเดี๋ยวเหงื่อหยดบอกอาจารย์ <laughs> จับกีตาร์มือหนึ่งระวังหล่นซับเหงื่อหน่อย นะครับ ก็คืออยากกราบเรียนด้วยความเคารพว่าผมรักและคิดถึงทุกคนคลิปวันนี้ ก็จะพูดเรื่องคนกีตาร์มือใหม่หัดโซโล่กีตาร์แบบ นะครับ sweep picking ดีดกวาดสายนะครับ วี เอส รถปอร์เช่สีดำก็คืออยากจะโชว์รถคันนี้ไปด้วยเพราะว่าเพิ่งไปถอยมาใหม่ๆป้ายแดงๆแล้วมันก็ดันเป็นเลขห้าสามห้าเก้าเลยนะ กล่าวกันว่าเมื่อวันที่หนึ่งมีนานี่หวยออกมันออกห้าสามรถผม ไม่รู้ใครถูกบ้างหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือว่าผมนี่นะครับผม ผมไม่ได้เล่นเลยครับผมเพราะว่าผมเล่นหวยไม่เป็นครับ ผมชอบดีดกีตาร์ สอนคนนะครับพอดี มีเอ่อพวกสวคือสูงวัยรุ่นลุงรุ่นป้า ค่อนแคะกันมาว่าอาจารย์แดง เราสูงวัยเนี่ยจะเล่นหัดโซโล่กีตาร์อยู่เพราะอาจารย์แดงได้สอนหัดโซโล่กีตาร์พื้นฐานไปแล้วเนี่ย หากพวกเราอยากจะหัดโซโล่แบบ sweep picking บ้างจะได้หรือเปล่าอันแน่ ป้าน้อยป้าละม่อมลุงแช่มลุงชุบ ลุงดิเลก นะป้าแป้งร่ำตอนนี้อยากจะโซโล่ sweep picking กว่าสายแล้วใช่ไหมได้ไม่ยากดังนั้นดังนั้นคลิปนี้จึงเหมาะกับคนหัดโซโล่กีตาร์ไฟฟ้ามือใหม่รวมทั้งลุงลุงป้าป้าที่เป็นมือใหม่อยากหัดโซโล่กีตาร์ไฟฟ้าแบบ sweep picking ก็เลยอยากโชว์อยากยืดอ่ะ ใส่สูทเท่มาก อยากโชว์อยากยืดกีตาร์ เข้ากันมากเลยดำแดงกับรถ ปอร์เช่ปอร์เช่โอเค ปอร์เช่เอาละอย่ามันใจกันก็ คุยไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะไปให้คำแนะนำการเล่น กีตาร์ sweep picking ฮะกับมือใหม่นะครับ ลงแค่นี้ก่อนนะครับ